ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมน หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาประมาณสักเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าทางครอบครัวของผมนะครับ ติดโควิด แล้วก็ไป รักษาตัวนะครับ ไปกักตัวอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง นะครับ ก็เลย หลังจากกักตัวเสร็จแล้วก็ยังไม่อยากกลับมาที่บ้าน นะครับ ยังไม่อยากกลับมาที่สวน เพราะว่ากลัว เอาเชื้อโควิดมาติดพ่อติดพี่ติดน้องนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสอัปเดตนะครับ ตอนเช้าๆประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับ วันนี้น่าจะเป็นบุญกฐินนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ก็มีเสียงของเครื่องเสียง เสียงการแห่บุญกฐินรอบวัดนะครับ ผมเริ่มต้นที่สวนป่านะครับ สวนป่าหลังจากที่พี่เขยสูบน้ำนะครับ จาก จาก นาข้าวด้านล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบน เพราะว่า น้ำท่วม แล้วก็จะเอารถลงเกี่ยว ก็เลยต้องสูบน้ำออกนิดนึง นะครับ จะเห็นว่าคลองตรงนี้ผมมีน้ำเต็มนะครับ ส่วนสวนป่าผมสภาพถือว่า ยังไม่โอเคเลยนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้เขาน่าจะสู้ ความเค็มของดินไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้นต้นสูงๆที่เห็นนะครับ อยู่ประมาณ หกเจ็ด ต้น เป็นต้นกฐินเทพานะครับ ก็น่าจะชอบดินเค็มนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ หรือ ประมาณต้นปีหน้าผมคงมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงสวนป่าตรงนี้นะครับ ความตั้งใจของผมยังไงก็ต้องทำตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ไร่หนึ่งให้เป็นสวนป่าให้ได้นะครับ ผมอาจจะต้องกระจายปลูกต้นกฐินเทพาให้เต็มสวนให้ทั่วสวนนะครับ อาจจะลงอีกสัก สิบ ประมาณ สิบยี่สิบ ต้นนะครับ ลงระยะห่างไว้นะครับ แล้วก็จะหาต้นไม้นะครับ พวกยางนาพวกพะยุง มาแซมไว้นะครับ ก็คงให้กฐินเทพาโตเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ที่เชื่อมระหว่างสวนป่า แล้วก็ลานที่จะไปปลูกบ้านนะครับ จะเห็นว่าต้นพยุงนะครับ ที่ผมปลูกไว้ประมาณเดือนมีนานะครับ แล้วก็มีต้น พยุงไหหลำต้นมะกร่ำนะครับ ตัวนี้ผมปลูกไว้ประมาณเดือนมีนาเมษายนนะครับ ก็ต้นสูงแล้วนะครับ โดยเฉพาะพยุงนะครับ พยุงไทยตัวนี้สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ แล้วก็มีต้นแดง ต้นแดงต้นนี้รอดมาได้ก็ถือว่าสวยนะครับ ต้นแดง ต้นตรงมาก แล้วก็ใบใบสวยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ติดแล้วก็โตนะครับ ก็จะเป็นพยุงไทยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ติดหมดนะครับ แต่ว่าต้นโตสุดก็น่าจะเป็นพยุงไทย นะครับ ผมก็มีลงไม้เสริมไว้บ้างนะครับ ก็ปีนี้ปีหน้าก็คงต้องเสริมขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าระยะห่าง มันห่างอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ผมอาจจะให้เหลือสัก เจ็ดสิบเซนถึง เมตรหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นพยุงไทยนะครับ ต้นโตสวยมากนะครับ พยุงไทยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้วิธีซื้อ ต้นละสิบบาทนะครับ ไปเปลี่ยนถุงชำไว้ที่มหาสารคามนะครับ ก็ตั้งใจว่าน่าจะลงต้นปี นะครับ ถ้าชำไว้เขาก็คงน่าจะโตเร็วนะครับ ชำไว้ก็ ประมาณสักครึ่งปีก็มาปลูก อันนี้ต้นสะเดาที่ผม เก็บไว้นะครับ อันนี้เขาเกิดเองนะครับ สะเดาต้นนี้สูงท่วมหัวผมแล้วนะครับ ต้นสูงๆนี้ก็เป็นกฐินเทพานะครับ ก็เลี้ยวขวาเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ผมตั้งใจว่าจะทำเป็น ทำเป็นปลูกพวกผลไม้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ สองฝั่งผมก็จะมีพวก ไม้ป่านะครับ แต่ว่าต้นสูงๆต้นนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะครับ เขาเกิดเองนะครับ แค่บ้าน แค่บ้านโต ที่นี่นะครับ สวนผมน่าจะโตสุดก็น่าจะแค่บ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาติดแบบนี้ปีหน้าอาจจะต้องหาต้นผักหวานนะครับ มาปลูกไว้ข้างๆเขานะครับ หาเม็ดผักหวาน นะครับ กรันเกลาต้นเกลาต้นนี้ ต้องดูว่าปีนี้เขาจะรอดจากหน้าแล้งไหมนะครับ สะเดาทวาย สะเดาทวายนะครับ น่าจะรอดแล้วล่ะ แล้วก็มียอดอ่อนขึ้นมา ปีนี้ไม้ไม้ผลที่ผมลงนะครับ ปีนี้ก็จะมีมะม่วงนะครับ มีมะม่วงอยู่ประมาณ ห้าหก ต้นนะครับ อยู่ตรงกลาง ของอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อันนี้ต้นอะไรของผมหายไปซะแล้ว โอ้ย ต้นอะไรครับเนี่ย สะเดา ต้นนี้ผมเคยร่องรอยผมปลูกพยุงไว้นะครับ เขาตาย ผมก็เปลี่ยนมาเป็นปลูกสะเดานะครับ ผักยุ่ง ด้านข้างนะครับก็จะเป็น พวกสะเดานะครับพะยอมผม น่าจะไปซะแล้วนะครับ อันนี้แคบ้านนะครับ ผมก็ เอาต้นอ่อนนะครับต้นกล้าจากที่ ผมปลูกปีที่แล้วที่ เม็ดเขาร่วงแล้วก็มีต้นกล้าขึ้นมาผมก็ ขุดเอามาปลูกไว้นะครับ มะม่วงพวกนี้นะครับ แวะดูตรงสวนป่าสิ สภาพเป็นยังไงนะครับ อื้อหืออันนี้คลองส่วนโบคลองที่เชื่อมกับสวนป่านะครับ อืม น้ำก็น่าจะไม่ค่อยดีเลยนะครับ ขนาดผมเอา เอาผักตบมาปลูกนะครับเอาผักตบมาลงยังตายเลย นะครับ คงต้องปรับสภาพอีกพอสมควรหนึ่ง นะครับ สวนป่าผมหลังจากน้ำ ต้องใช้คำว่า น้ำน่าจะเกือบขังนะครับ ตอนนี้แห้งหมดแล้วก็ ต้นไม้ก็มีรอดบ้างนะครับ ผมตั้งใจว่าปีนี้นะครับ ผมจะทำเป็นขุดเป็นคลองอยู่ในสวนป่านะครับ ก็ว่าจะใช้ ใช้มือขุดนะครับใช้จอบขุดเอง นะครับ คลองตรงนี้ผมก็ยังไม่ปลูก อ๋อโทษนะครับคลองตรงนี้ผมก็ยังไม่ลงปลานะครับ ที่มีก็น่าจะเป็นพวกปลาช่อนที่เป็นปลาธรรมชาตินะครับ เดินกลับมาอุโมงค์ต้นไม้ที่เตรียมไว้สำหรับ ปลูก ไม้ไม้ผล นะครับก็จะเป็นพวกทุเรียนลิ้นจี่ เงาะลำไยนะครับที่ผมเตรียมไว้เตรียมไว้อย่างละ สองสาม ต้นนะครับ ก็ดูว่าถ้า ไม้ป่าเขาติดนะครับ ก็น่าจะเป็นร่มเงาให้ไม้ผลได้ นะครับก็ตั้งใจว่าปีหน้าถึงจะลง นะครับ อันนี้เป็น คันคลอง ที่เชื่อมจากส่วนบนนะครับลงไปหา ที่นานะครับ ที่เห็นดอกเยอะๆเป็นดอกผักบุ้งนะครับผักบุ้งเขาเกิดเองนะครับ สำหรับ บ่อน้ำเล็กๆที่ผมขุดเพื่อเก็บกักน้ำไว้หลังจากปีที่แล้วน้ำท่วม นะครับก็มีน้ำเต็ม แต่ผมยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะปล่อยปลาทับทิม นะครับ เวลาไม่ให้อาหารเขาก็น่าจะ น่าจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็สวยนะครับ ส่วนมะพร้าว มะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านที่ผมมาปลูกไว้สามต้นนะครับ สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มะพร้าวเขาก็น่าจะชอบความชุ่มชื้น แล้วก็ชอบดินเค็มนะครับ เดินมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณที่จะปลูกบ้านนะครับ ที่ผมบอกว่าผมเคยสั่งบ้านน็อกดาวน์ไว้นะครับ ก็ น่าจะโดนโกงแล้วล่ะนะครับ เขาเอาเงินไปเขาไม่ได้ ทำบ้านให้เรา แล้วก็ปิดโรงงานไปเลยนะครับ ก็ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปนะครับ สำหรับท่านไหนที่จะ สั่งบ้านน็อกดาวน์ ถ้าเป็นไปได้ก็ สั่งกับคนรู้จักนะครับ หรือไม่ก็ ซื้อเป็นหลังยกมาเลยนะครับ เดี๋ยวปีนี้ผมก็คงต้อง ทำเป็นบ้านปูนชั้นเดียวธรรมดาเล็กๆ ไว้นอนตอน ตอนคืนวันเสาร์ นะครับ แล้วก็กลับวันอาทิตย์ก็เอาเล็กๆก็พอ นะครับ แวะมาดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ที่ผมก็เตรียมพื้นที่สำหรับที่จะปลูก ไม้ผลเหมือนกันนะครับ ไม้ผลที่ผมเอามาลงนะครับ ก็จะตอนนี้มีมะขามป้อมยักษ์นะครับ มาลงไว้ประมาณสัก สองสามต้นนี่แหละ นะครับ ต้นกล้วยที่เอามาปลูกก็ ไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ มะพร้าว มะพร้าวต้นใหญ่ มะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ที่ผมเอามาปลูกก็ต้นนี้ต้นโตแล้ว น่าจะเกือบ ครึ่งเมตรไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ่อของโครงการนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ขุดไว้ ตรงนี้ผมก็จะปลูกพวกพะยุงนะครับ ประดู่ สะเดานะครับ พะยุงไหหลำบ้างนะครับ จะเห็นว่ามะพร้าวที่ผมเอา เอามาเหน็บไว้นะครับ มีริมบ่อมีหนึ่งสองสาม สามต้นแล้วนะครับ สี่ต้น ห้า หก เจ็ดต้นนะครับ ผมเอามาปลูกไว้ติดทั้งหมดนะครับ เป็นมะพร้าวพันธุ์พื้นบ้าน นะครับ ผม เน้นว่า ถ้ามันโตขึ้นนะครับ น่าจะเป็นวิวที่โอเคนะครับ ผมตั้งใจว่าจะกลับมาอยู่เป็นจริงเป็นจังนะครับ ก็น่าจะประมาณอีก แปด ปี นะครับ ตั้งใจว่า ห้าสิบห้า ปีเกษียณนะครับ แล้วก็จะกลับมาอยู่สวน ก็เตรียมโครงสร้างไว้นะครับ โอเค สำหรับการอัปเดตนะครับ สวนป่านาทุ่งมนส่วนบนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ